สั่งแบบมีที่นึ่งด้วย ราคา 300 กว่าบาทรวมค่าส่ง แต่พอส่งมาปุ๊บมีแต่ฝากับหม้อ ไม่มีที่ซึงไม่มีที่นึ่งให้เลย แย่มากเลย ตอนเราสั่งไปเราสั่งแบบมีที่นึ่งด้วย ราคา 300 กว่าบาทรวมค่าส่ง หม้อนี้ 298 บาท มีที่นึ่ง แต่พอมาแกะแล้วไม่มีที่นึ่งเลย
มีอะไรบุบแตกปะ
ดีมากๆ แต่ยังไม่ได้ลองใช้ครับ เดี๋ยวลอง
ป้องกันได้ ครับ ใช่ไหมคุณหนุ่มใช่ท่านว่าอุบัติเหตุนี้ป้องกันได้ไหม
จริงๆแล้วอุบัติเหตุก็โอ้โห
มาส่งแล้วนะคะ นี่คือชั้นนึ่งนะคะ หม้อแต่ยังไม่ลอง โดยรวมดูดี
เป็นอดีตนักแข่งรถจักรยานยนต์ชื่อดังก็คือคุณ